สวัสดีจ้า สวัสดี อยู่ดีมีแซ่บ อยู่ดีมีแซ่บเด้อจ้าเด้อ วันนี้วันที่วันที่หก เมษายน อากาศดีจ้า อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสที่เยอรมนีนี่ก็คือเอ่อ เมืองอูมเมืองอูม เมืองอูมนี่ก็อยู่ในรัฐ บาเดนเวิร์ทเทมแบก นี่แม่น้ำโดเนา ที่ แม่น้ำที่ อ่าเป็น เป็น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 ส่วนส่วนแยกแตกออกมา จากแม่น้ำโดเนา หรือแม่น้ำดานูบอะเด้อ แตกออกมา วันนี้มีนัดกับ ครูอีท เชิญชวน เอ่อน้องน้ำทิพย์ แล้วก็ครูออไป อาหารร้านไทยที่ร้านกล้วยไม้ ที่เมืองบาดคานสตัด ครูออก็นัด คุณแม่น้ำทิพย์และมีลูกสาวคนสวยไปด้วย คือน้องตะวัน เราจะนัดกันประมาณ บ่าย บ่ายโมง บ่ายโมงตอนนี้ก็เที่ยง เกือบครึ่ง ครูออก็นั่งรถเมล์มา มาก่อนมาก่อนมาก่อน คณะที่ขึ้นรถเมล์ก็อย่างที่ เล่าให้ฟัง เนาะ ในในคลิปในคลิปหนึ่งคลิป ที่ตั้งๆอะนะ ก็มีเด็กน้อยต่างชาติอะนะเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านน่ะแหละก็ของพี่น้องขึ้นรถไฟ เอ่อน้องชายนี่โอเคอายุ ประมาณหกปีแต่พี่สาวนี่แปดปี โชเฟอร์ไม่ยอมให้ขึ้น เธอต้องจ่าย เธอต้องจ่าย เพราะเธออายุเกิน แปดปี มันมันแปดปีแล้วต้องจ่ายหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ ปรากฏว่าแกเอ้ยนี่ก็คือศิลปะ ศิลปะที่เขา ตกแต่งก็ใครมาทำก็ไม่รู้อะนะก็ก็นี่แหละ